ที่บรรยายบท นี้กับตอนที่ไปยืนหน้าห้องก็เลยต้องมีอุปกรณ์ประกอบเยอะแยะไปหมดนะครับ เดี๋ยวนะผมลืมตัดเข้า วันนี้จะ เดี๋ยวทำความตกอะไรบางอย่างก่อน หนังสือที่ใช้ ก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะ มันช้ามาก ครับอันนี้เป็นตำเขียน ปี นะ แต่ถามว่าได้ไหมอ่ะมันยังใช้ได้อยู่นะครับเพราะว่าเนื้อหาที่ เนี่ยมันจะเป็นเนื้อ ตาม คู่มือของ Carrier ยี่ห้อปรับ Carrier เป็นชื่อยี่ห้อของแอร์นะครับชื่อยี่ห้อ Carrier ก็เป็นคู่มือของ Carrier ก็เขาใช้ในการอบรมพวกวิศวกรที่ทำงานปรับอากาศอยู่แล้วนะครับ เนื้อหามันก็ใช้ได้อยู่นะ อันนี้ ไปบอกเขาว่าซีล็อกหนังสือแอร์นะครับ เสร็จแล้ว ประการถัดไป อยู่ นะครับ อยู่กันหมดยัง ใครที่อยู่ในไลน์กลุ่มแล้วบ้าง แชร์กันไปนะแชร์ให้เสร็จเลยตอนนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้อยู่ในไลน์กลุ่มนี้เข้ามาให้เรียบร้อย นะหน้าตาของไลน์กลุ่มจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้เนาะเดี๋ยวนะ ให้มันโล่งๆมา อันนี้นะครับ หน้าตาไลน์กลุ่มคืออันนี้นะคุณก็แชร์กับเพื่อนมานะครับแล้วก็เข้ามา ตอนนี้มีคนอยู่ในนี้45เป็นผมไปแล้ว1เป็นพวกนี้ไปแล้วประมาณ 4-5 คนนะ แล้วก็ กลุ่มนี้มีคนลงทะเบียน39คน ไม่รู้สุดท้ายตัวเลขต้องเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเข้ามาในไลน์กลุ่มให้เรียบร้อยนะครับ เรื่องถัดไปก็เนื้อหาที่จะเรียนน่ะ ผม เรียงให้ตามนี้นะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ผมจะเรียงให้ตามนี้นะ ครั้งแรกคือครั้งนี้นะ ครั้งนี้จะพูดเป็นเรื่องทั่วไปก่อนนะ เป็น ครั้งที่สาม แล้ว ความชื้นเนี่ยมีผลต่อพฤติกรรมของ เนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาทั้งไฟล์ทั้งสไลด์ลงให้ไว้ในไลน์ เพราะฉะนั้นวันนี้เข้าไลน์กลุ่มให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวค่ำผมก็ จะเริ่มเอาไฟล์ลงให้ครับแล้วก็จะ ครั้งไหนใช้ นะครับ โอเคไหม นะครับ ลำดับ ที่ผมคิดว่ามันควร นะ โอเคนะ ต้องถอยหลังไปเป็นเด็กประถมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รู้ไปนะ สอง สองมันไม่เข้าห้องเรียนก็เลยไม่รู้จะทำยังไงอาจารย์อื่นเขาบอกว่าให้พี่เอาก็เดี๋ยวก็เช็ค เนาะเช็คไปทำอะไร ก็ กติกาส่วนตัวผมอะผมจะตั้งว่าเรามีคะแนนอยู่20แต้มเต็มอะ เนาะเราก็จะหาวิธี ให้คะแนนเต็มอะ ให้คงไว้อย่างนั้นนะครับเช่นไม่ขาดเรียนไม่อะไรเงี้ยขาดเรียนก็เดี๋ยวค่อยๆไปไล่หักเอา เนาะแต่เรามี20แต้มเต็มอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับก็พยายามรักษาไว้อาจารย์สั่งให้ทำอะไรก็ทำไว้นะครับจะได้รักษา20แต้มนี้ไว้นะครับ เนาะ แล้วก็เหลืออีก80ก็เดี๋ยวเราเอาไปสอบ midterm 40 final 40แต่เดี๋ยวระหว่างเทอมถ้าเกิด มีงานอะไรที่แบบ คิดว่ามันเหมาะสมจะให้มาทำก็จะเป็นคะแนนเก็บไปเรื่อยๆคะแนนสอบก็จะน้อยลง โอเคไหม ขึ้นอยู่กับว่า เราทำให้กันและกันเบื่อแค่ไหนนะคุณทำให้ผมเบื่อผมทำให้คุณเบื่อแล้วแบบบรรยากาศในห้องเรียนมันไม่สนุกก็ก้มหน้าก้มตาเรียนหนังสือไปแล้วก็รอสอบ แต่ถ้าเกิดดูแบบเว้ยกระตือรือร้นไหม อะไรอย่างนี้นะ ก็ให้ทำอะไรก็ทำชวนมาพูดหน้าห้องก็มาอะไรเงี้ยนะครับก็ จะได้ ลดสัดส่วนคะแนนสอบแล้วก็เพิ่มคะแนน งานที่ให้ทำระหว่างเทอมมากขึ้นนะครับ โอเคไหม กำลังพยายามคิดดูอยู่ว่าจะชวนรุ่นพี่มาสัก 2-3 คนน่ะมาเรื่องงานให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะได้เห็นภาพแต่ว่าเดี๋ยวว่าจะได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็อันแรกคือเรื่องเช็คชื่อเช็คเลย จะส่งกระดาษมาให้เซ็น เดี๋ยวพอรายชื่อมันนิ่งเดี๋ยวจะมีใบมา วันนี้เซ็นกระดาษเปล่าไปก่อนแล้วก็อีกเรื่องนึงคือช่วงแรกๆเนี่ยเบสิกมันจะเป็นเรื่อง ระบบทำความเย็นแบบอัดไอ นะครับ ทุกคาบอาจจะคาบละ2 ครั้งอะไรเงี้ยหรือ3 ครั้ง ระบบ ความเย็นแบบอัดไอหน้าห้องให้เพื่อนเพื่อน เป็นคน หมายถึงผมนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนเป็นคนแรกว่าอธิบาย เพราะว่า เรื่อง ระบบทำความไอเนี่ยมันจะเป็นพื้นฐาน สองนะอัน Conditioning ก็อากาศ เย็นไม่ใช่ อากาศที่ปรับ โอเคนะแต่พอดี มือร้อนอ่ะพอเราพูดถึงแอร์ปุ๊บถึงแต่ความเย็นเนี่ย แต่จริงๆไม่มากกว่านั้น นะครับ ที่มากเพราะว่า จะไม่ สื่องานใน เราควรจะมีความรู้กว้าง ถึงระดับที่จะไปทำงานที่ไหนก็ได้ในโลกนี้ เพราะว่าในโลกมันสภาพอากาศมัน นะเมืองศูนย์กลางของโลกนะครับ อย่าไปฟังใครเขาสั่งสอนมาว่าประเทศไทยดีที่สุดในโลกอะไรอย่าไป คุณต้อง พร้อมที่จะไปอยู่ที่ไหนก็ได้อะ สายแรกคือเรื่องปรับอากาศ ให้ เนื้อหาเดี๋ยวจะเริ่ม มันก็ พอพูด แบบ คนจะนึกถึงการทำความเย็นเพื่อ สิ่ง เนื้อสัตว์ ผักผลไม้ สายนั้นเป็นเรื่องการทำความ อาหาร อะไรอย่างเงี้ยลง เป็นกลุ่มที่เรียกว่า refrigeration เนาะแต่ air conditioning คือให้คนอยู่ เป็นภายในอาคาร เนาะ เดี๋ยวเวลาคุณเรียนไปเรื่อยๆก็จะเห็นภาพชัดขึ้นแต่ว่าถ้าไม่ชัดก็ ถาม คุยเยอะๆนะเอาเนี้ยเป็นที่ ตัวถามผิดไม่ต้อง โง่อะไร แล้วเราจะ เป็นไอ้นี่ยังไงเรื่องพูดจาเป็นแบบปรัชญา เริ่ม ยัง ได้ คือผม นะครับ หนึ่งทำอะไรบ้างนะไป หนังสือแบบนี้ติดมือไว้ด้วยนะครับ ผม นะ ครับเดี๋ยวค่ำๆนี้เดี๋ยวจะทยอยเอาสไลด์สำหรับ ลงให้ โอเคนะ หมดอย่าง อ๋อแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือช่วง 3-4 ครั้งแรกนี่เดี๋ยวจะสุ่มเรียก ขึ้นมาสัก 2-3 คนมา อธิบายวัฏจักรทำความเย็นแบบอัดไอ นะครับ